เขินนิกกี้บ้างไหมเราอะมีปะเขาเคยทำให้เราเขินบ้างไหม
ก็มีนะก็มีนะ ก็มีนะหนูรู้สึกว่าหนูว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมากสำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่าถ้าคนไหนอ่ะที่มีความธรรมชาติสูงอ่ะหนูจะแบบว่าแพ้ทางนี้อยู่แล้วแพ้ทางนี้อยู่แล้วเพราะหนูรู้สึกว่า
หรอ
มันเป็นอะไรที่แบบ มัน unique ในแต่ละคนอะไรเงี้ยซึ่งพี่เขามีสิ่งนั้นสูง
อืม
เวลาเขาเล่นเวลาอะไรเงี้ยบางทีก็มีเหมือนกันที่แบบว่า <laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ยอะไรเงี้ยมีบ้างมีบ้างมีบ้าง
ไปอ่ะบ้านสาวโสดตอนนี้มาครึ่งเรื่องแล้วเนาะเป็นยังไงคะ
ค่ะบ้านสาวโสดมาครึ่งเรื่องแล้ว
อืม
จริงๆถ่ายไป on ไปด้วยนะตอนนี้ด้วยความที่แบบโปรเจกต์รีบๆแต่ก็อย่างที่บอกว่าเป็น ละครแบบ romantic comedy อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเราทุกครั้งที่ไปกองอ่ะมันก็
อืม
เหมือนเล่นละครกับเพื่อนนะพี่เจอก้าวจิรายุเจอน้องมุกพี่สายป่านเพราะฉะนั้นมีความ chill อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่พอเราเล่นเราสนุกคนดูก็น่าจะชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จ้ะ
character ขายความเป็นตัวก้อยแค่ไหนเรื่องเนี้ย
คาแร หนูว่าไม่เหมือนนะตัวเนี้ย
ไม่เหมือนเลยใช่ไหม
หมายถึงว่าข้อแรกสุดเลยเนี่ยเป็นลูกคนเล็กที่แบบว่าลูกคุณหนูแล้วก็แต่งตัวเยอะทุกวันเหมือนชีวิตเกิดมาเพื่อแต่งตัวพี่ ข้อที่สนุกว่าคือพอไปกองปุ๊บอะหนูก็จะเอ้ยวันนี้ใส่ชุดอะไรวะอะไรเงี้ยนั่นคือความตื่นเต้นของตัวละครนี้อย่างหนึ่งอะไรเงี้ย สิ่งที่เหมือนเหรอ อาจจะเป็นคนกล้าคิดกล้าทำคือมันมีบ้านเสาสวนมันโดนอาถรรพ์ใช่ไหมมีความเชื่อแบบนี้
อืม
แต่ว่าจริงๆตัวก้อยที่เหมือนกับวลัยพรอาจจะรู้สึกว่าเราจะไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆถ้าเราไม่ได้เจอสิ่งนั้นด้วยตัวเอง แต่ว่าถ้าโดยรอบนอกแค่การแต่งตัวหรือว่า ความเป็นน้องเล็กมากๆของบ้านอันนั้นไม่เหมือนประมาณนั้นค่ะ
อืม อืมแต่คนดูจะชอบ skill ในการ อ้อยผู้ในเรื่อง
อ๋อ อ๋อโอเคพอมันเป็น <laughs> part อ้อยผู้เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า <laughs> อาจจะเล่นอะไรแบบนี้มาเคยชินประมาณหนึ่งหมายถึงว่าเคยเล่นแบบเจออยมันก็จะเป็นอ้อยแบบนึงแต่นี่ก็จะเหมือนอ้อยแบบเด็กๆอ่ะรู้สึกว่าโอ้ยอยากมีความรักจังทำยังไงดีฉันจะมีแฟนเพราะเขาไม่เคยมีแฟนมาก่อนตัวละครเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อ๋อ อืม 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 อืม
มีความย้อนวัยเล็กน้อยประมาณนั้นค่ะ
อืมได้เช็ค
ใช่
feedback อะไรยังไงบ้างไหมคะ
คนดูก็ชอบนะชอบแท็กแบบว่า
อืม
ซีนแบบตลกตลกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออเออ
หลักๆเลยคือ เวลาคนดูดูแล้วอารมณ์ดีอ่ะเราก็จะ happy แบบสมมติเขาดูแล้วขำหรือแบบคนที่บ้านอย่างเงี้ยดูแล้วก็แบบว่าเฮ้ยตลกจังเลยเราก็รู้สึกโอเคเราว่านั่นมันตอบโจทย์สูงสุดของละครเรื่องนี้แล้วคือทำให้คนดูแล้วก็ดูมีความสุขแล้วก็อารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืมปกติก้อยรับละครแนวไหนมากกว่ากันอะดราม่า comedy
อยู่ที่บท
เหรอ
มากกว่าแต่ว่าคือคนมักจะติดภาพ
อืม
comedy แหละเพราะด้วยความที่หนึ่งเราเล่น6ฉากซึ่ง6ฉากเป็นอะไรที่มันจะต้อง
อืม
on ทุกทุก week ทุกทุก
ว่าเออ
week ทุกวันนี้แล้วก็มันก็ต้องออกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย6ฉากก็จะเป็นแนวทางหนึ่งที่แบบ improvise แต่จริงๆถามว่าก้อยชอบอะไรมากกว่า อยู่ที่บทแหละว่าถ้า character ตัวนี้เป็นตัวละครที่น่าสนใจก็ชอบบทนั้นไม่ว่าจะดราม่าหรือว่า comedy ก็ตาม
อืม
ครับ
เวลาเลือกมันมีจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าอันเนี้ยแหละที่เราต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างอาเช่นบ้านสาวโสดอ่ะ
คือจริงๆบ้านสาวโสดพูดเลยบ้านสาวโสดมันรีเมค
อืมอืม
เวอร์ชันเก่าเป็นเวอร์ชันที่แม่ก็ชอบมากคือหมายถึงว่าเคยเป็นละครรีเมคมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วเราก็โตดูทันอาท่านทำงานที่บ้านสาวโสดบ้านร้องอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กเพราะว่าบ้านอ่ะเป็น3คนเหมือนกันมีพี่น้อง3คนเป็นป้าแม่แล้วก็น้าแล้วก็นั่งดูละครด้วยกันแล้วก็ร้องเพลงเนี้ย
อ่า อืมอืม อืม อืม อ่า
แล้ว moment ที่แบบเขาพูดว่าหนูจะได้เล่นบ้านสาวโสดอ่ะ
อืม
แม่พูดว่าต้องเล่น
อ่า
อันนี้เราก็จะมีความสนอง need แม่นิดนึงเพราะเขาบอกเฮ้ยสมัยเด็กๆแล้วเขาจำได้หมดนะพี่เขาจะแบบคนโตเนี่ยจะชอบดูดวงนะคนกลางจะห้าวๆหน่อยแล้วคนเล็กเนี่ยจะแสบสุดน้องหนูเล่นเป็นคนเล็กใช่ไหม
อืม อืม อืม
แม่นี่คือโปรบ้านสาวโสดมาเพราะฉะนั้นสำหรับบ้านสาวโสดอ่ะคือข้อคือเวลาแบบทางแบบพี่ชอตให้บทอะไรมาหนูรู้สึกว่าเขาได้เลือกสิ่งที่ดีให้กับหนูอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับบ้านสาวโสดที่มัน
อืม อืม
work ขึ้นมาอีกคือเป็นสิ่งที่หนูเคยดูตอนเด็กแล้วแม่อยากให้เล่นมากเพราะฉะนั้นหนูก็บอกผู้จัดการหนูเลยว่าเฮ้ยโอเคเรื่องนี้อยากเล่น
อืม
แล้วพอเห็นนักแสดงที่มาร่วมอ่ะก็รู้เลยว่า
เนาะ
เออ
รวมมาได้ไงอ่ะเออ
สนุกอ่ะ ก็มีแต่ <laughs> ตัวจี๊ดอะไรเงี้ยก็เลยแบบ happy ค่ะ
อืมงั้นคอมเมนต์จากแม่เป็นไงบ้าง
คุณไปคอมเมนต์จากแม่เขาก็สนุกเขาก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
แต่ว่าถามว่ามันเหมือนเดิมไหมไม่มีทางอยู่แล้วเพราะบ้านสาวโสดในปีนั้นกับบ้านสาวโสดปี2020มันก็ต้องถูก
อืมใช่
adapt บท adapt อะไรออกมาให้แตกต่างกันอะไรเงี้ยอย่างคุณแม่คือเขาก็จะรู้สึก
อืม อืม อืม
ผู้ใหญ่เขาก็จะเพลินๆอยู่แล้วเขาอาจจะไม่ได้มานั่งวิเคราะห์ว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือนแต่เขาเห็นลูกออกมา
เออ
เจ้าผู้ชายไม่นู่นเขาก็มีความสุขแล้วค่ะ
อืมแค่ นั้นเลย
happy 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 ใช่ประมาณ
อืมแล้วปกติเขาดูผลงานก้อยไหม
ทุกวันอะ
เหรอทุกเรื่องที่ผ่านมาเขาดูหมดเลยเหรอ
คือ ทุก คืออย่างนี้คุณแม่ก้อย ไม่ได้ทำงานก็คือเป็นแม่บ้านอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆคือเขาก็จะดูแลก้อย
อืมอืม อืม
แล้วก็ถ้าสมมติกลับบ้านเนี่ยก็จะต้องได้ยินสักหนึ่งเรื่องอะที่เขาดูก่อนนอนคือความภูมิใจของคนแม่อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบว่า
อ่า
ชอบดูดูไม่ดูนู่นก็ดูนี่ดูนั่นดูเรื่อยๆดูตลอด
อืม เออเหมือนคุณแม่เป็นแบบแฟนละครอันดับหนึ่งอย่างงี้ป่ะ
ค่ะ ใช่หนูว่าถ้าแฟนใครคือแฟนคลับหนูแม่หนูเนี่ยแหละ
เออ
รู้ทุกเรื่อง
อืม
ดูทุกเรื่องดูแล้วดูอีกดูแล้วไม่พอก็ต้องแชร์เข้ากรุ๊ปไม่รู้ว่าโดนบล็อกไปยัง
อืม
<laughs> อาจจะแบบเพื่อนรำคาญอะไรเงี้ยอาจจะมีแต่ว่านั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็ภูมิใจในตัวลูกเขาอะไรเงี้ยหนูก็ดีใจค่ะ
อืมเขามีบอกไหมอยากให้ก้อยไปเล่นเรื่องนี้จังเลยเล่นแบบแนวนี้จังเลยอะไร
เขาคอมเมนต์นะเขาเป็นคนแม่ว่าอันเนี้ยหนูต้องนิ่งอีกหน่อย
อ่า
<laughs> แม่ว่าอันนี้มันอันนี้ได้อีก
อืม
คือสไตล์แบบชาวบ้านหนึ่งมากอะแม่หนู
ประมาณ
ชาวบ้านหนึ่งสำหรับหนูรู้สึกว่าการที่เขาดูแล้วเขา happy แล้วเขาได้พูดคอมเมนต์ในมุมของเขาหนูก็โอเคแม่อยากพูดอะไรก็พูดไป
เนาะ เออเออเออ
<laughs> หนูก็ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งถามว่าอยากเล่นอะไรจริงแม่เขาอาจจะอยากเห็นหนูเล่นหนังโรงหนูรู้สึกว่าหนูมากับซีรีส์ละครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากับหนังโรงใหญ่อะหนูยังไม่ได้เคยมีโอกาสหนังสั้นมีหนังหลังโรงใหญ่ไม่มีอันนั้นน่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่ตัวก้อยเองก็อยากและแม่ก็น่าจะอยาก
อืม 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 อืม
ให้ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อืมอืมเรารู้สึกประสบความสำเร็จไหมในการเป็นนักแสดงและในฐานะลูกด้วยนะที่ทำให้แบบว่าอ่ะคนดูก็มีความสุขแม่เราก็มีความสุข
หนูว่าหนู มา มันไม่ใช่จุดที่หนูคาดหวังตั้งแต่เด็กอะ
อืมอืม
มันไม่ใช่ทางที่หนูคิดเลยเด็กๆหนูเรียนสายวิทย์พ่อแม่อยากให้เป็นหมอณวันนี้มันมาเป็นจุดนี้หนูรู้สึกว่ามันก็เกินกว่าที่หนูคาดไว้มาก
อืมอืม อืม
แล้วก็ภูมิใจไหม
อืม
มันก็ต้องภูมิใจอยู่แล้วกับณวันนี้ที่มี
อืม
ถามว่าประสบความสำเร็จหรือยังหนูว่า มันก็เกินคาดกว่าที่หนูคิดมากๆแล้วหนูไม่ได้อยากคิดว่าความสำเร็จมันคืออะไรอ่ะก็ทำทุกอย่าง
อ่า
happy แล้วตอนณวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ happy มากเราก็ดีใจค่ะตัวเราก็ happy
อืม
กับทุกเนื้องานที่เราทำอะไรเงี้ย
อืมทุกวันนี้บทบาทก้อยในวงการบันเทิงมีอะไรบ้าง <laughs> สิบนิ้วพอหรือเปล่าสิบนิ้วพอ
ก็เบื้อง <laughs> ก็เบื้องหน้าค่ะหมายถึงเป็นนักแสดงแต่ว่าถ้าเบื้องหลังก็มีเขียนบทอะไรเงี้ยค่ะเป็น
อืม อืม
acting coach
อืม
ทำ casting คือก็ทำหมายถึงว่าด้วยความที่ก็เรียนนิเทศจุฬามาใช่ปะมันต้องลองหลากหลายสายงานอยู่แล้วแต่หลักๆตอนนี้ก็น่าจะเป็นแบบ ก็คือแสดงกับเขียนบทแล้วก็ acting coach หลักๆนะน่าจะ3อัน
อืมสามอย่างก็คือเฉลี่ยกันไปไม่มีอันไหนมากน้อยกว่า
ประมาณนี้ เยอะสุด อ๋อเพิ่งมาทำ YouTube ตอนหลัง
อืม
เป็นยูทูบเบอร์อะ
เออยูทูบเบอร์ด้วย
ยูทูบเบอร์พูดแล้วเขินเลยคำนี้ ถ้าตอนนี้ถ้าในปีนี้เนี่ย
อืม
เบื้องหน้าอาจจะเยอะกว่าหน่อยเพราะพอเปิดมาเริ่มทำ YouTube มันก็เลยจะต้องไปใช้เวลากับตรงนั้น
อืม
ส่วนเบื้องหลังอ่ะ คือจริงๆชอบแต่ว่ามันเป็นอาชีพที่ใช้ระยะเวลาเยอะมากแล้วก็แบบหนักอะไรเงี้ย
อืม อืม
ปีนึงก็ว่าแบบเรื่องสองเรื่องก็น่าจะหนักสำหรับก้อยแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็ทำเรื่องนึงให้ดี
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าเบื้องหน้าค่ะ
อืม
ประมาณนั้นนะ
อืมแต่เบื้องหลังคุณก็พูดถึงเยอะอย่างเช่นการเขียนบท
ค่ะ
อืมเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะพี่
อย่างเรื่องล่าสุดเออ
คืออย่างเรื่องแรกเราเขียนไปเราเขียนรักฉุดใจนายฉุกเฉินแล้ว feedback มันแบบมันค่อนข้างดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึก happy ซึ่งเรื่องนั้นเป็นเรื่องแรกที่ก้อยเขียนใช่ไหม
อืม
มันก็ หนูรู้สึกหนูโตขึ้นจากการทำสิ่งนั้นมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่เคยทำแบบจริงจัง
อืม
อันนอกเหนือจากคนอื่นมันคือตัวเราเองที่เรารู้สึกว่า skill เรามี skill ติดตัวแล้วพอมาทำเรื่องที่สองคือแปลรักฉันด้วยใจเธอเราก็เริ่มรู้สึกว่าเรา เริ่มเป็นและเริ่มทำงานง่ายเริ่มที่สมมติตอนเด็กๆสมัยรักชุดใจอย่างเงี้ย เราเป็นเหมือนรุ่นเล็กอะพี่พอเราจะเสนออะไรสักอย่างเราก็จะกลัวผิดเปล่าวะเอ๊ะพูดไปแล้ว
อืม
work เปล่าวะอย่างเงี้ย get ไหม
อืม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 
แต่ว่าพอเราผ่านจุดนั้นมาพอเป็นเรื่องที่สองเราเริ่มรู้สึกว่างานนี้มันคืองานของเราเรากล้าพูดกล้าเสนออะไรก็ตามที่มันดีเรารู้สึกว่าเราเติบโตขึ้น กับสายงานทางด้านเขียนบทมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราอยากใส่ความเป็นตัวเราความคิดของเราเข้าไปในเนื้องานให้ได้เยอะที่สุดเรารู้สึกว่าผลงานชิ้นที่สองเป็นผลงานที่เราว่าเราค่อนข้างใส่สุดมากๆกับผลงานนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
happy นะคะ
แล้ว
อืม
ดี
feedback จากแฟนๆที่ดูเรื่องเนี้ยก้อยได้แบบไปลองเช็คไหมว่าแบบเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจนะหมายถึงว่าแบบแปลรักฉันใช่ไหมล่าสุด คือด้วยความที่ทางแบบทวิตเตอร์เขาก็จะมีเทรนด์อะไรของเขาแล้วก็ดีใจเขาก็จะมีทางขึ้นเทรนด์แบบแฟนคลับเหนียวแน่นอะไรเงี้ยแล้วพอได้ดูเราก็รู้สึกว่ามีคำหนึ่งที่เรารู้สึกมันตอบโจทย์เรามากเขาพูดว่าซีรีส์เนี้ยไม่ได้มาแบบ
อืม
มันหลายๆครั้งเราจะรู้สึกว่าซีรีส์วายต้องเป็นแบบนี้แบบนี้บางคนอาจจะมีภาพติดภาพแต่เนี้ยเขาก็พูดว่าอันเนี้ยเป็นซีรีส์รัก
อืม อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าตอนที่เราเขียนอะเราไม่ได้นั่งคิดเลยหมายถึงว่าไม่ได้มานั่งพยายามคิดหรือว่าจำกัดความว่าอันนี้คือซีรีส์แบบไหนแต่เราเขียนมันด้วยความรักของมนุษย์สองคนอะไรเงี้ยเรารู้สึกพอเขาได้สิ่งนั้นไปเราก็
อืม
happy
อืม
ประมาณนั้น
เรารู้สึกว่านักแสดงเขาถ่ายทอดสิ่งที่เราเขียนออกมาได้ตามที่เราต้องการแบบขนาดไหนวะ
ก็รู้สึกว่ามัน adapt เข้าตัวบิวกินพีพีมากๆอยู่แล้วคือจริงๆก็ได้มีโอกาสเวิร์กช็อปให้บิวกินพีพีด้วยก้อยกับนัตตี้ที่ทำด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าจริงๆตั้งแต่เวิร์กช็อปอะสองคนนี้สัญชาตญาณดีมากๆอยู่แล้วหมายถึงเขากล้าเล่นกล้ากระโจน
มากๆอืม อืม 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 อืม
ไม่ใช่แบบเล่นอะไรดีเพราะจริงๆซีนที่มันเพิ่งเกิดขึ้นอะเช่นซีนที่มันมีความแบบ ดู sexual นิดนึงอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ถ้าคนมันไม่กล้าเล่นอะ
อืม
บางคนมันติดภาพมันก็ไม่ได้นะแต่ข้อดีของสองคนนี้เลยคือเขากล้ากระโจนที่จะไปเป็นตัวละครเขากล้ากระโจนที่จะ
อืม
ไปอยู่ในจุดที่แบบ จุดนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเรานับถือน้องแล้วน้องก็แบบนี่คือเรื่องแรกของน้องที่เป็น main จริงๆแล้วเขาทำได้ขนาดนี้เขาแบกเรื่องขนาดนี้ก็ต้องยอมรับว่าเก่งมาก
อืม
สำหรับหนูนะ
อืม
ก็ภูมิใจในตัวน้องนะ
อืมทุกวันนี้เหมือนคนดูแต่ก่อนนะคนดูเขาจะไม่ค่อยโฟกัสแบบคนเขียนบทหรืออะไรอะทุกวันเนี้ยเขาเริ่มมาโฟกัสว่าเอ้ยใครเขียนดูนามปากกาดูนั่นนี่เรารู้สึกว่าในฐานะนักเขียนบทเราต้องระวังหรืออะไรยังไงบ้างไหม
จริงๆเรื่องณยุคปัจจุบันมัน sensitive มากๆก็ว่าเป็นยุคที่คน
อืม
PC อะไรหลายๆอย่างเยอะมาก
อืม
ข้อดีมันมีนะเราก็รู้สึกว่าเราเวลาเราทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีแต่ข้อเสียมันก็อาจจะมีเช่นมันทำให้เรารู้สึกว่ากรอบความคิดของเรามันแคบ
อืม อืม
กลัวไปซะหมดบางทีมันก็เกิดขึ้นเหมือนกันถามว่าเรากลัวไหม base เวลาเราคิดบทอะ ไม่กลัวเพราะว่าถ้ากลัวปุ๊บมันคิดไม่ออก
อืม
ก็คิดไปก่อนถูกผิดไม่รู้คิดไปก่อน
อืมอืม
แล้วก็ค่อยมา shape กันอีกทีอะไรอย่างเงี้ยคำถามคืออะไรนะหนูตอบถูกไหมเนี่ย
ระวังในการเขียน
ระวังไหม
ในการนำเสนออะไรอย่างเงี้ย
ณวครั้งแรกที่คิดอะจะยังไม่คิดเรื่องนี้เป็นหลักแต่พอก่อนที่จะออกมาเราจะคิด
อืม อืม
ใน moment ที่ฟุ้งไอเดียยังไม่ค่อยแต่ว่าพอสุดท้ายมันก็ต้องคิดเลยพี่เพราะว่า
อืม อืม
ประเด็นที่เราเลือกที่จะนำเสนอก็ sensitive
เนาะ
แล้วก็จริงๆตัวเราเองหลายๆครั้ง ก็เป็นคนคิดอะไรคิดเร็วทำเร็วหลายๆครั้งก้อยก็จะไม่ใช่คนที่แบบต้องมานั่งแบบกลั่นกรองอะไรทั้งหมดมันก็มีเหมือนกันที่ก้อยรู้สึกว่าได้โดน feedback กลับมาว่ามันก็จะต้องเวลาพูดหรือเวลาคิดเขียนอะไรมันก็ต้องระวังกว่านี้ก็มีค่ะ
อืม อืมอืม
ใช่ใช่
มีเรื่องอะไรอยากเขียนอีกไหม แนวไหนอะ
โอ้เยอะอะ
เยอะเหรอ
เยอะเยอะ
อืม
อะจริงๆถ้าหนูอยากเขียนนะถ้าประเทศเราเขียนได้หนูอยากเขียนการเมือง
อ่า
รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ ประเทศเรายังไม่เคยทำอย่างจริงจังไม่การเมืองไม่ได้แปลว่าเฮ้ยมันต้องมานั่งพูดถึงฝักฝ่ายฝ่ายไหนโน
ใช่ เนาะ
แต่ว่าการเมืองของความเป็นไทยหนูว่าคนยังไม่ค่อยทำอะไรเงี้ยน่าทำมากประมาณนั้นค่ะแล้วก็
อืม
จริงๆพวกซีรีส์รักก็เป็นเรื่องซีรีส์ที่หนูอินอยู่แล้วพวกแบบรัก มากๆจากหัวใจอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะทำอีกเยอะนะคิดว่านะในชีวิต
เออ อืม อืม
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆจ้ะ
อ่า อะแล้วกลายเป็นยูทูบเบอร์ล่ะใหม่สุดเลยนะ
ยูทูบเบอร์เอาใหม่มาก
เออ
ยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ
อืม
ก็ดีใจมากเลยหมายถึงว่าครั้งแรกที่คิดจะทำ YouTube เนี้ยมัน เราไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ย มันจะถึงจุดเนี้ย
อืม
หลายๆครั้งก้อยรู้สึกว่าสิ่งที่ก้อยได้มามันไม่ได้ base ว่าก้อยคิดว่าก้อยต้องอยู่ตรงไหนอะแต่ณ moment นั้นเราใส่ไป100แล้วมันก็จะ
อืม
feedback กลับมาแบบ หลายๆครั้งก็เกินสิ่งที่คาดไป YouTube ก็เหมือนกันนะวันที่เราทำมันคิดแค่ว่าเฮ้ยเราทำกับเพื่อนมันแน่เลยวะ
อืม
ไอ้เตตี้กับดีเป็นเพื่อนก้อยมาตั้งแต่เด็กคือปีหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
มันพอมันเป็นเพื่อนกันมันก็ใส่ความธรรมชาติเข้าไปเรื่องแรกที่อยากนำเสนอคือ V9 ซึ่งก็คือเพื่อนกันอะไรเงี้ยเราคิดจากแค่นั้นแล้ววันที่ไปถ่ายมันก็สนุกวันที่ตัดออกมา
อืม
draft แรกแบบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะพี่หนูนั่งขำหนูก็
อืมอืมอืม
moment นั้นหนูคิดแค่ว่าใครไม่ชอบไม่รู้แต่หนูชอบแหละ
อ่า
หนูว่าหลายๆครั้งมัน base จากอันนี้พอมาทำฝั่งยูทูบเบอร์ ก็ดีใจที่คนชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ใหม่สำหรับหนูก็รู้สึกว่าโลก YouTube เป็นอีกโลกหนึ่ง
เปิดโลกยังไงอ่ะมันเปิดโลกยังไงบ้าง
หนูว่าฐานคนดูของแต่ละแพลตฟอร์มมันไม่เหมือนกันเลยนะพี่ Instagram ก็แบบนึง
เนาะอืม
YouTube ก็แบบนึง Line TV ก็แบบหมายถึงทุกๆอย่างรู้สึกว่าอย่างฐานฝั่ง
อืม
YouTube เนี่ย ค่อนข้างเบื่อง่ายหมายถึงว่าคอนเทนต์ที่อย่างหนูทำท่าหนูรับช่วงแรกมันบูมมาก สักพักหนึ่งคนก็จะเริ่มเบื่อแล้วยอดมันก็จะนิ่งอยู่ที่ประมาณแบบ7-8 แสน
อืม
ช่วงแรกยังไงก็ล้านกว่า2ล้าน3ล้าน ตอนนี้มันนิ่งแล้วพอนิ่งแป๊บเราจะรู้สึกว่าตัวเราต้องตื่นตัวตลอดเวลา
อืม
ทำไงก็ได้ช่องเราก็คือพยายาม create content ใหม่ๆหา content ใหม่ๆนี่ก็ประชุมกันเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้ตัวเราเองก็ไม่เบื่อคนดูก็ไม่เบื่อรู้สึกว่าการทำ YouTube ทำให้ก็ตื่นตัวกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ยก็รู้สึกมันดี
อืมอืม
ใช่ค่ะประมาณนั้น
อืม แล้วความสนุกล่ะมันสนุกยังไง
เอาจริงหนึ่งนะแค่ทำกับเพื่อนก็หนุกแล้วพี่นั่งด่ากันเนี่ย
เนาะเอออยู่กับเพื่อนนะ
เพราะเรามีเพื่อนเราก็ด่ามันทุกวันอะแล้วมันเห็นการเติบโตตัวละครอย่างไอ้ดีมตอนแรกอะ
เออ อ่า
คือมันจะเรียบร้อยมากพี่เพราะเหมือนแบบมันไม่ค่อยได้ออกนู่นออกนี่ใช่ไหมแรกๆก็ขำพี่ฮ่า
ค่ะค่ะเออ
สักพักได้พูดคำหยาบอยู่ด้วยนะ <laughs> สักพักก็เริ่มโตผู้ชายคือหนูรู้สึกมันก็เห็นว่าเฮ้ยเพื่อนเราก็โตขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ความสนุกคือเราได้เห็นแง่มุมความรักแง่มุมชีวิตของแขกรับเชิญที่มา
เนาะ เออ
หลายๆคนคือเอ็กต้องยอมรับเราไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่เช่นเราชื่นชอบเขาเรารู้สึกว่าพอเราได้คุยเราได้เห็นเนื้อในเขาจริงๆมันก็ยิ่งรู้สึกว่ารายการที่เราทำอ่ะมันไม่ใช่แค่ให้ความสนุกแต่มันยังได้ให้ทัศนคติของคนแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็มันอ่ะ
อืม ชอบแขกคนไหนมากสุดอะ
ใช่ โหมากสุดหรอ
เออเรารู้สึกว่าโหคนนี้เขาแบบ
เรื่องของทัศนคติหรือเรื่องของอะไรโหมีหลายแง่มีหลายแบบ
หลายแง่หล่อสุดนี่ใครหล่อสุด
หล่อสุดเลยเหรอคะ
อ่า
อุ้ยหล่อสุดเลยเหรอ
มันก็หล่อทุกคนเนาะ
ใช่แต่ละคนมีช่องแล้วก็มีทางของตัวเองแต่ตอนหนูเคยพูดไปว่าครั้งที่หนูตอนนั้นที่
อ่า
ทำมาแรกๆอ่ะแล้วไปกันไม่ค่อยถูกคือพี่ตู่
อืม
เพราะว่าสมมติทำมา4 EP แรกก็คือมีเก้าจิเป็นเพื่อน
อืม
พูดไปก่อนเจ้านายหล่อแต่ว่าเป็นน้องเราก็จะรู้สึกว่าแบบยังคุมได้เพราะเป็นน้อง3ใครว่าน้องมีนก็เป็นน้อง4พี่นิกกี้หนูสนิท
อ่า อ่า
5พี่ตู่พอไปเจอพี่ตู่แล้วเหมือนกับ1เขาโตแล้ว2ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว 3แล้วเขามานุ่มๆ
อ่า อืม
พวกหนู3คนเหมือนเบอร์ไปแบบนึงอะไรแบบนั้นก็จะรู้สึกใหม่
อืม
แต่พอสักพักนึงเราก็ได้เหมือนได้เจอแบบพี่ๆผู้ชายแบบผู้ชายหลายๆแบบก็รู้สึกเริ่มเคยชินขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม skill การเตาะก็เก่งขึ้นไหมสามคนหรือว่าเก่งอย่างนี้อยู่แล้ว
ประมาณนั้น หลังๆเริ่มตลาดแตก
อ๋อ
หลังๆเริ่มตลาดแตกแรกๆก็เขินสักพักเจอผู้ชายเยอะเริ่มตลาดแตก
อืม
แต่ก็แล้วแต่ว่าแบบเอาจริงนะมันก็จะมีสเปค
อืม
เช่นเทปเนี้ย คนนี้เสียการ
เออ
เทปเนี้ยคนนี้เสียการไม่มีทางหรอกที่แบบมันยากที่คนเราสามคนมันก็จะชอบสไตล์ผู้ชายไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วไอ้มันก็จะมีอันเนี้ยอีดีมมาแล้วมันจะมีแบบ
เออ
ก้อยก็ชอบเป็นคนที่ชอบหมอเจี๊ยบมาก
อ่า
หนูให้พี่หมอเจี๊ยบมาออกหนูเสียการมากเพราะหนูรู้สึกว่า หนูไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ยประมาณนั้นอะมันก็จะมีทางของแต่ละคนอยู่อะไรเงี้ยนัตตี้หนูเคยเชิญ
อืม
คนที่นัตตี้เคยคุยเก่ามา
อ่า
ชื่อน้องอัพเงี้ย
อ่าอืมน้องอ่ะ
นัตตี้ก็ไปไม่ถูกเหมือนกันแต่ก่อนหน้านั้นคือเซียนเลยนะมาเหอะผู้ชายคนไหนเจอของจริงไปเขาก็ มันก็จะหนูรู้สึกว่าเสน่ห์มันก็ออกจากการที่แขกรับเชิญโดนคนไหนบางคนก็โดนสามแล้วแต่
อืมอืมแล้วถ้าเออแล้วถ้าทัศนคติล่ะ
ก็หนุกเลย ถ้าเชิงทัศนคติอ่ะ
เออ
คือถ้าเป็นฝั่งทัศนคติก็จะชอบฝั่งรายการยังไงไหนเล่า
อ๋อ
เพราะว่ามันจะลึกแบบเหมือนเพื่อนผู้หญิงคุยกันคือถ้าหนูรับมันมีความสนุกมันเห็นทัศนคติแต่มันอาจจะไม่ได้แบบว่า so in deep ขนาดนั้นมันจะยังสนุกสนุกแต่ถ้าแบบยังไงไหนเล่าเช่นอาร์ติชาอย่างเงี้ย
ลึกเนาะอืม
หนูรู้จักหนูชอบเขาอยู่แล้วแต่พอมายิ่งมาเจอกันคุยกันยิ่งนอกรอบก็ยิ่งได้คุยเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ทัศนคติของเขามันเปิดกว้างมากแล้วก็
อืม อืม
มันมีหลายๆแง่มุมอันนึงที่ก้อยชอบติช่ามากติช่าพูดกับก้อยว่าแบบว่า เหมือนกรอบสังคมไทยผู้หญิงเราหลายๆครั้งอะเผลอกดกันเอง
อืม
โดยแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ย ทั้งที่ action แบบเดียวกันอะในเพศชายอะมันแบบ lift กัน up แต่เป็นผู้หญิงอะเรากดกันเองอะไรเงี้ย
อืมอืม
เรารู้สึกว่าพอได้ดีเบตแล้วก็ discuss เรื่องแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันดีประมาณนั้นแต่ไม่ใช่แค่ติช่านะหลายๆคน
อืม อืม
happy ค่ะ
อืมแต่แขกรับเชิญที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คุณนิกกี้
อ๋อพี่นิกกี้ค่ะ
<laughs>
พี่นิกกี้ ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆรายการนี้ครั้งแรก inspiration ก็มาจากการที่ก้อยไปออกช่องเขาเพราะก่อนหน้านั้นนะก็ไม่ได้เล่น
อ๋อ
YouTube พี่คือ
อืมอืม
ไม่ค่อยได้ศึกษาแต่เกิดจากการที่ก้อยไปออกแชร์โลมาก่อนแล้วก็มานั่งดูตัวเองนั่นแหละที่ออกกับเขาอะแล้วหนูก็เพิ่งเห็นว่าเฮ้ยแม่งลานดูคลิปเลยทำไมอะ
ไม่ค่อยอืม
<laughs> แล้วก็ดูแบบดูแล้วก็ดูตลกแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาธรรมชาติมากอะไรเงี้ยก็เลยมานั่งถามตัวเองว่าอยากทำบ้างไหมก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็น inspiration ของถ้าหนูรับ
อืม
ในเบื้องต้นแล้วก็พี่นิกกี้เป็นคนที่เขาสุดอยู่แล้วหมายถึงว่าที่หนูขอบคุณเขาตอนเขามาออกช่องเขาใส่เต็มมาก
อืม
แล้วก็เหมือนเขาเป็น host แล้วหนูอะเป็นแขก <laughs> ก็ต้องยอมรับว่าแบบถ้าในตอนนี้ยอดที่สูงที่สุดในช่องคือคลิปเขาอะไรเงี้ย4 ล้านกว่า
อืม
ก็ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
แต่แบบคิดไหมว่ามันจะมีกระแสแบบก้อยนิกกี้มาขนาดเนี้ย
เอาจริงๆนะไม่นะหนูรู้จักเขาหนูเล่น6ฉากกับเขามาเป็นปีแล้วนะพี่ก่อนหน้านั้นน่ะ
เออใช่ไหมอืม
แต่ว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของแบบ คือก็ว่าหลายๆอย่างอะเคมีความสนิท
อืมอืม
แล้วก็อย่างที่บอกคือหนูอยู่กับพี่เขามันก็กล้าเล่นกันทั้งคู่พี่เขาก็ กล้าหนูก็มีแล้วก็เป็นแบบ
อืม
ทางโฉงฉางในย่านนี้กันทั้งคู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าการที่คนชอบก็ดีค่ะดีใจ happy นะ
อืม มันไม่มีมุมเขินนิกกี้บ้างไหมเราอะมีปะเขาเคยทำให้เราเขินบ้างไหม
ก็มีนะก็มีนะ ก็มีนะหนูรู้สึกว่า
หรอ
หนูว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมากสำหรับหนูนะ
อืม
ถ้าเทียบกันอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแบบ หนูรู้สึกว่าถ้าคนไหนอ่ะที่มีความธรรมชาติสูงอ่ะหนูจะแบบว่าแพ้ทางนี้อยู่แล้วแพ้ทางนี้อยู่แล้วเพราะหนูรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่แบบ มัน unique ในแต่ละคนอะไรเงี้ยซึ่งพี่เขามีสิ่งนั้นสูง
อืม
เวลาเขาเล่นเวลาอะไรเงี้ยบางทีก็มีเหมือนกันที่แบบว่า <laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ยอะไรเงี้ยมีบ้างมีบ้างมีบ้าง
อ๋อมีมุมแพ้ทางอยู่
มีบ้างมีบ้างใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืมหลายคนก็จะบอกแบบเหมือนอ่ะเราดีเบตให้เขาหน่อยหลายคนบอกว่าทำไมนิกกี้ต้องมาทางสายลามกอะไรอย่างเงี้ยหรือทาง
อื
ใจหื่น
18
ม
ใจหื่น
บวกสายหื่นอะไรอย่างเงี้ยเราดีเบตให้เขาหน่อยว่าเขาในสายตาเราอ่ะเขาแบบ
ก็เขาก็เป็นแบบ
ดีเบตให้ด้วยเหรอ
เออ
เออเออ หนูว่าแต่ละคนเนี่ยมีช่องมีทางและความชอบที่แตกต่างกัน
อืม
ก็ต้องถามหนูรู้สึกว่าทุกๆอย่างที่คนเราเลือกทำมันคือแบบมันเป็นสิทธิ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแน่นอนว่าอย่างหนูทำเวเนี้ยพี่รู้ไหมเคยมีคนแบบพิมพ์มาด่าหนูว่า อันนี้พูดคำหยาบนะพูดไปก่อน พวกมึงรู้ไหมมึง3คนน่ะคือคนที่จะทำให้ผู้หญิงในโลกนี้แรดขึ้นอีก10เท่าอีพวกชนีร่านอย่างนี้เลย
อืม
พิมพ์ในคอมเมนต์หนูซึ่งถามว่า ถ้าหนูต้องมานั่ง take สิ่งนั้นน่ะ หนูก็คงแบบใช้ชีวิตแบบมันคือมันต้อง base ว่าตัวเรารู้ไหมว่าความตั้งใจของเรา intention ของเราคืออะไรก็ต้องถามกลับไปว่าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเท่าที่หนูรู้จักพี่เขาพี่เขาเป็นคนรู้จักตัวเอง
อืม
เขาไม่ใช่ไม่รู้จักตัวเองไม่ใช่แบบว่าทำเป็นงานทำเป็นวันสิ่งที่หนูรู้สึกก็คือหนูรู้สึกว่าเขาคิดมาแล้วว่านี่คือทางของเขานี่คือสิ่งที่เขาชอบนี่คือสิ่งที่เขาสนุกแล้วก็นี่คือทางที่ แฟนคลับของเขาชอบเขามีฐานของเขาอยู่ค่ะที่ชอบเขาจากตัวตนของเขาแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งหนูมองว่า
อืม
มันเขาเลือกแล้วอะแล้วหนูรู้สึกมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่ไม่ได้อยากจะต้องไปก้าวก่ายเพราะว่าบางทีคนเราบอกว่าทำไมไม่นู่นอย่างนี้ไม่นี่อย่างนี้ตัวตนของตัวตนของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันน่ะจะให้พี่เขามาเปลี่ยนเป็นยังไงเรียบร้อยแล้วก็
อืม
เล่นทางพระเอกก็อาจจะไม่มีเขาในวันนี้อะหนูรู้สึกว่านั่นเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็น
อืมอืม
ทิศทางที่เขาเลือกแล้วอะไรเงี้ยหนูว่านะ
อืม
ประมาณนั้น
อืม
จริงๆทุกคนพี่จะให้พี่แจ็คแฟนฉันไปเล่นแบบพี่มาริโออ่ะไม่ใช่ป่ะก็คือมันแต่ละคนมีทางของตัวเองอะไรเงี้ยหนูเลยรู้สึกว่าเขาเลือกแล้วอ่ะ
อืมอืม อืม
หนูก็เลือกแล้วของในเวของหนูเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถ้าในเนื้องานก็จะไม่ก้าวก่ายใดๆ
อืม
ดีกว่าจ้ะ
อืม ถามส่วนตัวได้ปะเนี่ย
กะว่า <laughs> เอาแบบไม่แรงเอาแบบว่าไม่ส่วนตัวมาก
ไม่ไม่ก็แบบว่าเหมือนถามแบบเขาจีบแบบจีบจริงจังขนาดไหนหรือจริงจังหรือว่ามันแค่การออกอากาศ อันเนี้ยอยากรู้
สำหรับหนูนะ
อืม
หนูทำงานกับเขาบ่อย
อืม
มากแล้วหนู พี่นิกกี้ไม่ได้แบบว่าน้องพี่จีบน้องนะไม่มันไม่ได้มีอะไรแบบนั้นอะ
อืม
หนูอยู่กองหกฉากหนูเล่นบ้านสาวโสด มันก็สนิทกันอะอยู่เจอกันเฮฮากันเล่นมุกไปเรื่อย
อืม
หยอดซะหน่อย1 2 3 4คือเขาเป็นคนสนุกสนานพี่ที่อยู่ในกองถ้าไปถามคนในกองก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้วเขาไม่ได้มาแบบว่า
อืม
จีบคือจีบอย่างเงี้ยไม่ปกติค่ะ
น้ำซึมบ่อทรายอย่างนี้เปล่า
น้ำซึมบ่อทรายเหรอคะ ก็เหมือนเป็นเพื่อนกันอะพี่อยู่แบบก็
เนาะ
happy happy ไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
ประมาณนั้น
อืมแสดงว่าตอนนี้มีคนคุยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเหรอ
ก็มีคนคุย
อื
<laughs> หนูชอบแววตาพี่จังเลยแบบกูถามดีหรือกูไม่ถามดี
ม ไม่เราก็มีความเกรงใจไงว่าแบบเอออย่าพูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยถามก่อน
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม
ก็ชิวๆค่ะตอนนี้หนูไม่รีบเลยค่ะก็เป็นยุคที่หนูว่าหนูทำงานมันมากแล้วก็
อืม ใช่
มาได้อีกงานมาได้อีก
เออมาได้อีกอืม
ได้จ้ะประมาณนั้น
ใช่แต่ตอนนี้ก็ฮอตมากจริงๆนะในแง่ของความเป็นแบบ <coughs> สาวฮอต
โอ้
สาวโสดอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
เอาจริงมีหนุ่มๆเข้ามาแบบขายขนมจีบเยอะไหมอ่ะไม่นับคนที่เราคุยอยู่อย่างเงี้ยคนที่อาจจะเข้ามาเตาะมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ปกติปกติ
หรอ
ปกติ
อืม
หนูรู้สึกว่า หนูก็ไม่ได้เป็นแบบชะนีเรียบร้อยอะไรพี่แล้วหนูไปทั่วไปเที่ยวหนูก็จัดแหล่นอะไรของหนูนะแต่ว่าถ้าหนูเลือกที่จะมีคนคุยสักคนสมมติหนูเลือกแหละมันก็จะคุยคนนี้แหละแต่ว่าถ้าก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ยก็ปกติทั่วไป
อ่ะ อืม อืม
ใช่
อืมอ่ะทุกวันนี้ที่เราเห็นก้อยคือก้อย100%เลยปะ
ก้อย 100%ไหม
ที่เห็น ไหมเออ
หนูว่าไม่มีทางที่หนูจะเป็น100%ได้กับทุกคนอยู่แล้วเอาจริงๆหนู ปกติกับอยู่กับแม่อยู่กับเพื่อนหนูยังไม่เหมือนกันเลย
อ่ะ เนาะ อืม
หนูก็มีหลายคนอะพี่ณตอนนี้หนูคุยกับพี่หนูก็รู้สึกว่าเป็นด้านที่หนูเลือกมาแล้วว่าหนูอยากให้พี่รู้จักหนูมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามันใช่ทั้งหมดของหนูไหมมันก็คงเป็นไปไม่ได้หนูเดานะ
อืม อืม
ประมาณนั้น
อืมแต่การที่มีคนจับตามองมากขึ้นทุกวันเนี่ย
ค่ะพี่
ทำให้เรากล้าหรือแบบแสดงออกได้มากแค่ไหนอะก้อย
คือถ้าเป็นการกล้าแสดงออกทางความคิดทัศนคติอะ
อืม
จริงๆหนูว่าหนูไม่ได้เป็นคนที่กลัวการแสดงออกขนาดนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ณวันนี้ที่คนอาจจะรู้จักเรามากขึ้นจากรายการนู่นนี่นั่นมันทำให้เสียงของเราพอเปล่งออกไปมันอาจจะดังขึ้น
อืม
ซะมากกว่าไม่ใช่ว่าเราแบบกล้าขึ้นหรือไม่กล้าขึ้นจริงๆก้อยว่าถ้าตราบใดที่ก้อยไม่ได้ผิดหรือรู้สึกว่าเรื่องนี้มันพูดได้หนูไม่ ได้รู้สึกว่าต้องไม่พูดอยู่แล้วอะ
อืม
ประมาณนั้น
อ่ะงั้นก็ใกล้จะจบแล้วนะ
จ้ะ จ้ะ
สุดท้ายอยากให้คนรู้จักก้อยอรัชพรเนี่ยแบบไหน
อยากให้คนรู้จักเราแบบไหนอ๋ออยากให้รู้จักผลงาน
ใช่ อืม
หนูรู้สึกว่างานที่หนูทำอ่ะ หนูโคตรตั้งใจหนูเป็นคนบ้างานประมาณนึงพี่มี workaholic หนูรู้สึกว่า
อืมอืม อืม
หนู ใส่ความเต็มที่ไปกับงานที่หนูทำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาจดจำอะไรอยากให้เขาจดจำเราจากงานที่ทำมากๆพี่รู้ไหมเวลาหนูไปไหนแล้วคนเรียกหนูว่าแบบชมพู่เจ๊ออยแต่จำชื่อก้อยไม่ได้อะหนู happy นะ
ก็ปี อืม
มากอาจจะไม่ได้มากกว่าแต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะที่เขาเรียกเรา
อืม
as ผลงานที่เขาดูอะเรารู้สึกว่านั่นแปลว่า เขาจดจำเรา as a character นั้นอะหนูว่านั้นน่ะสิคือสิ่งที่หนูชอบ
อืม
มากมากมากอาจจะมากกว่านิดนึง
เออ
ประมาณนั้นหนูชอบแบบนั้นนะคิดว่า
อ่ะโอเคสุดท้ายมีอะไรให้ติดตามบ้างคะต่อจากนี้
จ้ะ เอาบ้านสาวโสดก่อนเลยค่ะบ้านสาวโสดนะคะ GMM 25นะคะจันทร์อังคารนะคะ สองทุ่มสิบ นะคะมี6ฉากครับจานนะคะมีYouTube ก้อย Natty Dream นะคะ เขียนบทค่ะแปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะแล้วก็ นั่นแหละค่ะอะไรอีกมากมายเดี๋ยวก็ไปเห็นกันใน Instagram ได้ค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะ